เอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือ ในการมารังแกประชาชน รู้สึกว่าการกระทำบางเรื่องมันไม่มีสมเหตุสมผล มันเป็นการกระทำโดยใช้อำนาจหน้าที่อย่างเขาเรียกว่าลุกแก่อำนาจ พื้นที่ช่องจอมเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ นะครับทำไมถึงต้อง มาจับมาจับเสร็จแล้ว หลังๆมาก็มีการ มาถึงขั้นว่ามาตรวจสอบสินค้า ถ้าไม่ผิดก็เอาไปคืนอะไรอย่างนี้ซึ่งมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอ มีตำรวจภูธรภาคสามบางกลุ่มบางพวก นะครับไปกระทำการจับกุมในบริเวณชายแดนช่องจอมซึ่งใช้ความถี่มากในช่วงนี้ซึ่งก็ไม่ทราบว่า ท่านมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่านะครับไอ้เรื่องกฎหมายอ่ะเรารับได้บางทีก็ไปเขาก็ต้องมีอ้างกฎหมายอยู่แล้ว แต่กับผมกลัวอย่างเดียวก็คือว่าเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือ ในการมารังแกประชาชน รู้สึกว่าการกระทำบางเรื่องมันไม่มีสมเหตุสมผล มันเป็นการกระทำโดยใช้อำนาจ หน้าที่อย่างเขาเรียกว่าลุกแก่อำนาจหลังจากโควิดนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าจะลืมตาอ้าปากได้ กลับต้องถูก ที่เรียกว่าเลวร้ายกว่าโควิดอีกก่อนหน้านั้นเคยร้องเรียนมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ว่ามีก็มันก็สัมพันธ์กับเรื่องนี้
ครับ
ก็เคยร้องเรียนมาครั้งหนึ่งแล้วแต่มันก็ไม่คืบหน้าอาจจะได้ดีขึ้น
ที่เคยร้องเรียนว่ามีบุคคลแอบอ้างว่าได้รับไอ้นั่นไอ้ พกปืนพกอะไรนั่นใช่ไหมคนนั้นเกี่ยวกันไหม
ครับ โยงครับโยงเริ่มเริ่มเดิมทีก็มาจากเรื่องนั้นแหละพอดีผมก็เคยมาร้องท่านผู้ว่าครั้งหนึ่ง
ครับ แล้วแล้วคนนั้นถูกจับหรือยัง
ยังครับเพราะว่าจับยากเพราะพวกนี้หลักฐานเนียนมาก
อ๋อโอเค
มีการทำลายหลักฐานความเดือดร้อนของชาวชายแดนช่องจอม มาร้องเรียนท่านผู้ว่า เมื่อวันที่แปด สิงหาคมล่าสุด ตำรวจภาคสามนะครับผมขอใช้คำว่าภาคสามบางกลุ่มบางก้อน ไม่ได้ทุกคนคือมาแสดงอาการ เกรี้ยวกราดข่มขู่ จับกุม โดยพูดว่า ทำตามกฎหมาย ใช้กฎหมายนั้น ก็ผมไม่เป็นห่วงและรับได้ชาวบ้านก็รับได้ แต่ผมเป็นห่วงว่าจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่ โดยหวังสมประโยชน์อะไรหรือเปล่า ครั้งจับล่าสุดนี่ เดี๋ยวนี้ถึงขั้นว่า เอาสินค้าไปตรวจสอบ สินค้าเป็นรถสิบล้อผมมีรูปให้ท่านผู้ว่าดูแล้วถามหน่อยว่าเอาไปไว้ไหน ผมประเมินด้วยสายตาก็เป็นล้าน มีด้วยครับผู้บัญชาการภาคสาม ท่านให้ลูกน้องของท่านออกมาตรวจสอบสินค้าโดยเอาไปตรวจดูก่อน แล้วไปคืนทีหลังอย่างนั้นมีด้วยเหรอครับ ทำได้ด้วยเหรอครับล่าสุดผมได้ข่าวอีกแต่เนียนกว่าเก่ายิ่งหนักกว่าเก่า มีการทำหมายศาลเข้าไป รีบไปหรือเปล่าหมายศาลก็ผิดบ้านอีก วันนี้ท่านจับถี่ยิบเลย เดือนละครั้งก็ว่า ก็ว่าถี่แล้วบางทีเดือนละสองครั้ง วันนี้มีชนชนชั้นชนชาติกัมพูชามาทำมาหากินทำงานอยู่ที่บริเวณชายแดนช่องจอม เขาไม่ได้มาสร้างปัญหานะครับ เขามาช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้คนไทย เพราะเป็นพื้นที่ ผ่อนปลนมาแต่เดิม มันเป็นบริบทชายแดน คนไทยไปขายของตรงนั้น ไปค้าขายตรงนั้นต้องใช้ลูกจ้างเป็นกัมพูชาเท่านั้นนะครับถึงจะได้ขายดีถ้าขายเองเขาไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะมันเป็นชายแดนครับวันนี้ถึงขั้นมีเฟซแล้วครับคนกัมพูชาที่จะไปทำมาหากินลงทุนอยู่ช่องจอม ขอให้ระวังคนกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ